การติดมือถือส่งผลเสียต่อสุขภาพเด็กทั้งทางกาย ทางใจ ทั้งพฤติกรรม แล้วก็พัฒนาการและการเรียนรู้ด้วยค่ะ ทางกายที่เราเห็นชัดๆก็เช่นการใช้สายตา หรือว่าการขาดการพักผ่อน นอนพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะใช้เวลากับมือถือเยอะเกินไป รวมทั้งการขาดการออกกำลังกายด้วย สุขภาพจิตเนี่ยจริงๆก็มีหลายอย่างเช่น ถ้าเขาเห็นอะไรมากๆเขาก็จะอยากได้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีไม่เท่าเพื่อน ก็มีผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเองเช่นกัน ต่อพัฒนาการและการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่หมออยากจะเน้น เพราะว่าเด็กๆเนี่ยถ้าใช้เวลากับมือถือมากเกินไป เขาจะไม่ได้เรียนรู้กับของจริงกับคนรอบตัวจริงๆ ทำให้การเรียนรู้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรค่ะ เด็กคนนึงติดมือถือหรือเปล่าเนี่ยจริงๆดูง่ายๆเลยค่ะ ข้อแรกก็คือหมกมุ่นจนไม่อยากจะทำอย่างอื่น หรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะเล่นกิจกรรมอื่นๆ ข้อ2ก็คือถ้าเราหยุดหรือเราบังคับให้เขาหยุดเล่น เขาจะมีความหงุดหงิดงอแง แล้วก็ไม่พอใจ ข้อ3ก็คือการเล่นมือถือเนี่ยจะต้องมากจนทำให้มันเสียอะไรบางอย่างในชีวิตประจำวันของเขา เช่นเสียการเรียน เสียการทำงาน เสียการนอน มีผลเสียต่อความสัมพันธ์กับคนรอบตัว เช่นเพื่อนหรือว่าครอบครัวด้วยค่ะ การแก้การติดมือถือในเด็กเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือไม่ควรให้ติดเลยตั้งแต่ต้น แต่ถ้าหากว่าติดไปแล้วอะค่ะ ก็ช่วยเขาให้ควบคุมตัวเองได้ดีอะค่ะ ในเด็กเล็กเนี่ยเราอาจจะช่วยวางกฎให้ลูกเลยว่าเขาจะดูได้แค่ไหนในเวลาไหน ยกตัวอย่างเช่น ไม่ควรจะเกิน 1-2 ชั่วโมงต่อวัน และห้ามเล่นในห้องนอน ไม่ควรเล่นก่อนนอน ถ้าทำการบ้านไม่เสร็จก็ยังเล่นไม่ได้ หรือที่หมอชอบมากคือไม่ให้เล่นในวันธรรมดา เล่นได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ ในเด็กวัยรุ่นถ้าเราจะให้เขาไม่ติดมือถือ ก็ต้องให้เขามามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวด้วย ก็ขอให้ทุกคนในครอบครัวช่วยกันดูแลเด็กๆของเราด้วยนะคะ ให้เขามีเวลาดีๆกับพ่อแม่จะดีกว่า ค่ะ